ิติปิโสภะควายามะราชาโนท้าเวสุวรรณูมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะทาเวสุวรรณูจตุมหาราชิกาักขะพันตาพัทภูริโตเวสสาพุทธสะพุทธังอรหังพุทโธท,ทาเวสุวรรณูนะโนมพุทธายะอิติปิโสภะควายามะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณูมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณจูจตุมหาราชิกายัคขพันตาพัทโูริโตเวสสาพุทธสะพุทธังอรหังพุทโธท,ท้าวเวสสุวรรณูนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายามราชานูท้านูมรณังสุขขัง สุขโตนะโมพุทธายะท้าเวสสุวรรณูจะตุมหาราชิกายังขะพันตาพัทภูริโตเวสสาพุทสะพุทธังอรหังพุทโธท,ทาเวสสุวรรณูนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายามะราชาโนท้าเวสสุวรรณูมรณงสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าเวสสุวรรณู จตุมหาราชิกายัคขะพันตาพัทภูริโตเวสสาพุทธะพุธทธังอรหังพุโทโธถาวเวสสุวรรณโนนะโมพุธทธายะอิติปิโสภะคะวายามราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณงสุขขังอรหังสุขโตนะโมพุธทธายะถาวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายัคขะพันตาพัทภูริโต เวสสาพุทธสาพุธทธังอรหังพุโทโธทาเวสสุวรรณโนนะโมพุธทธายะอิติปิโสพระทวายามราชาโนทาเวสสุวรรณโมรณนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุธทธายะทาเวสสุวรณโนจตุมหาราชิกายักขะพันตาพัทภูริโต เวสสพุธสพุททางอารหังพุโทโธทาาเวสุวรรณโนนะโมพุทธ,ธายะอิติปิโสพระทวายามราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอรหังสุขโตนะโมพุทธ,ธายะทาวเวสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขะพันตาพัทภูริโต เวสสาพุทธสาพุทธังอรหังพุทโธท,ทาวเวสสุวรณโนนะโมพุทธายะปิติปิโสภะควายมามะราชาโนท้าวเวสสวรรณโนมรณงสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะทาวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขะพันตาพัทภูริโต เวสาพุทธสพุทธังอรหังพุทโธท,ท้าเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ